เราจะมีข่าวการเมืองอีกข่าวหนึ่งครับมาฝากกันครับนั่นคือเรื่องของการครอบครองครอบงำอะไรอย่างเงี้ย
ครอบงำหัวใจ
ซึ่ง หัวไงหัวใจหัวใจ
ไม่ใช่
จะโดนยุบพรรคอยู่แล้วครอบงำหัวใจเนี่ยนะฮะ
อ๋อ <chuckles> ปะโธ่
ตอนนี้ก็กำลังจะโดนนะฮะก็เรื่องที่การที่คุณธีรยุทธสุวรรณเกษรไปยื่นร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเรื่องของการที่คุณทักษิณเนี่ยกับเพื่อไทยเนี่ย
เขาแค่ยื่นเอง
อ่าเรื่องของการครอบครองครอบงำนี่แหละทั้งรัฐบาลก็ดีทั้งพรรคก็ดีนะฮะก็นำไปแล้วก็พรรคร่วมตอนนี้ก็คือถือว่าซวยด้วยเพราะว่าไปในร่วมของการพบคุณทักษิณที่บ้านจันทร์ส่องหล้าในวันที่
อาๆ ๆ
สิบสี่สิงหา
จะโดนไปด้วยไหม?
โดยไปด้วยจะถูกยุบไงวันนี้ก็เลยมีการตั้งคำถามกันอย่างพรรคพรรคประชาชาติครับคุณทวีฮะ
อืมน่ากลัวมาก ค่ะ
พันตำรวจเอกทวีสอดส่องมีการชี้แจงถึงเรื่องของการที่มีนะฮะคำร้องยุบพรรคเพื่อไทยและหกพรรคร่วมรัฐบาลเดิมครับจากเหตุที่คุณทักษิณเนี่ยครอบงำนะ
ค่ะ
คุณทวีย้ำว่าโอ้ยไม่มีข้อเท็จจริงตามที่เขากล่าวอ้างหรอกส่วนประเด็นที่ว่าครอบงำเนี่ยคงไม่ใช่เพราะทุกพรรคที่มาร่วมรัฐบาลหรือแม้แต่นายกรัฐมนตรีเองก็จะมีการเลือกเรามาประชุมกันแต่เหตุการณ์ครั้งนั้นเราคาดไม่ถึงว่าคุณเศรษฐาทวีสินจะหลุดเก้าอี้นายกนะครับตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญและฐานะที่เป็นพรรคร่วมก็มีการพบปะคุยกันและไม่มีใครมาชี้นำหรือมาครอบงำเพราะทุกอย่างมีกฎหมายล็อกเอาไว้หมดแล้วนะฮะสื่อยังถามต่อว่าตอนที่ก่อนหน้านี้คุณทักษิณเนี่ยเชิญทุกพรรคไปพูดคุยหรือไปกันเองท่านทวีย้ำว่าส่วนตัวไม่ทราบถึงประเด็นนี้นะครับส่วนใหญ่ตนจะอยู่กับท่านวันมูฮัมหมัดนอมทาอดีตหัวหน้าพรรคประชาชาติและจากนั้นก็มีคนโทรศัพท์มาก็ถึงไปไม่มีการนัดอะไรกันล่วงหน้าไม่รู้ไม่ได้ครอบงำไม่ได้ครอบครองพี่โอ๊ตฮะ
อืม อา แหม
อืม
ก็ไม่มีใครรู้สักคน แต่ที่แน่
ครับ
ๆ เนี่ย เรื่องถึงศาลแล้วนะ
ครับ
เรื่องถึงศาลแล้วแต่ศาลยังไม่ได้สั่งนะ
ศาลรัฐธรรมนูญแล้วใช่
เพราะว่าศาลวันนี้แค่ประชุมหารือว่า
ครับ
เนี่ย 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 ประเด็นคดีเนี้ยจะทำยังไงนะคะ สุดท้ายนะคะ ท่านก็อภิปรายกัน แล้วก็ท่านก็ เอ่อ ได้ข้อสรุปแบบนี้นะคะ เพื่อประโยชน์แก่การพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญว่าจะรับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยหรือไม่ ในชั้นนี้ให้มีหนังสือแจ้งอัยการสูงสุดเพื่อขอทราบว่าได้ดำเนินการตามคำร้องของผู้ร้องไปแล้วอย่างไร และรวบรวมพยานหลักฐานได้เพียงใด โดยให้จัดส่งต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน สิบห้า วัน นับแต่วันที่ได้รับหนังสือ
ก็เป็นปมที่คุณธีรยุทธ์บอกว่าไปยื่นทางอัยการสูงสุดแล้วทางอัยการสูงสุด
ตามกฎหมายแล้ว
ไม่มีความ action ใดๆเลยมายื่นศาลรัฐธรรมนูญตรงนะฮะท่านศาลรัฐธรรมนูญก็บอกว่าเอ๊ะก่อนจะมาให้ศาลวินิจฉัยเนี่ย
ใช่ อยากรู้
ต้องอยากรู้ว่าทางอัยการสูงสุดดำเนินการถึงไหนอย่างไรทำไมไม่เร่งผลักดันมาทำไมต้องมายื่นโดยตรงกับศาลรัฐธรรมนูญก็ต้อง
อา
ให้เวลาทางอัยการสูงสุดชี้แจงภายในสิบห้าวันแต่ว่าเรื่องงานครอบงำยังไม่หมดนะ
ทำไม
คุณวราวุธไง
เอาอีกเหรอ?
ก็บอกว่าเอ้ยมีการถามประเด็นเหมือนกันเหมือนคุณทวีเนี่ย
ยอมรับหรือยังไง ไม่ใช่
ว่าเอ้ยทำมีการถูกครอบงำหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวไปฟังเสียงบางต้นบางตอนฮะ
โอ้
กรณีที่มีการอ่ากกตสอบยุบพรรคหกพรรคพรรคร่วมอะฮะทางพรรคเองเรามีความกังวลไหมฮะ
ก็ไม่ได้กังวลอะไรนะครับ เพราะว่าก็ผู้มีสิทธิ์ผู้ผู้ที่ไปร้องเรียนเนี่ย ก็ก็มีสิทธิ์ที่จะไปร้องตามสิทธิของเขานะครับ เมื่อทางกกตวินิจฉัยอย่างไรแล้วก็คงจะ มีการเชิญไปพูดคุยกัน ซึ่งในส่วนของชาติไทยพัฒนาก็เราก็ไม่ได้เห็นมีอะไรที่มันผิดปกตินะครับ ถามอะไรมาเราก็ตอบไปอย่างนั้นนะครับไม่ได้คิดว่าน่าเป็นห่วงอะไรครับ
พรรคเราไม่มีใครสามารถครอบงำได้ใช่ไหมฮะ
ก็ไม่มีหรอกครับ ก็ขนาดผมเองยังจะคุยกันในพรรคก็ยังครอบงำกันไม่ได้เลยขนาดหัวหน้าพรรคนะครับ ฉะนั้นพรรคชาติไทยพัฒนาเราอยู่กันเหมือนครอบครัวนะครับ มีผู้หลักผู้ใหญ่ มีคนรุ่นใหม่ก็มาฉะนั้นพูดคุยกันก็เหมือนญาติพี่น้องกันนะครับ แต่ว่าจะมีใครมาครอบครอบงำนั้นเนี่ยคงจะเป็นไปไม่ได้
มองมองว่ายุคนี้มันยืดยุบพรรคง่ายเกินไปไหมฮะ
ก็ พอมีเคสตัวอย่างให้ก็อาจจะเป็นชนวนให้คนบางกลุ่มสามารถเอาเรื่องมาปะติดปะต่อกัน แล้วก็ทำเป็นเรื่องร้องในการยุบพรรคได้นะครับ ก็เป็นหน้าที่ของแต่ละพรรคที่จะ defend แล้วก็ชี้แจงในส่วนของแต่ละพรรคกันไปนะครับ
พี่โอ๊ตฟังชัดๆเลยนะฮะท่านวราวุธคุณท็อปบอกว่าขนาดตัวเองเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยยังครอบงำใครไม่ได้เลยนะฮะแล้วพรรคจะถูกครอบงำได้อย่างไรนะฮะ
ไม่มี ไม่มี อืม